สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อาคารหอศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะครับ วันนี้มีอะไรอัปเดตไปจากเดิมบ้าง เราไปชมด้านในกันครับ ไปครับ อย่างที่ทราบนะครับ เชียงรายกำลังจะมีงานใหญ่ระดับโลกนะ Thailand Biennale Chiang Rai สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในของหอศิลปะร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะครับ ที่กำลังก่อสร้าง ตรงนี้เป็นในพื้นที่ของเอ่อโถงด้านหน้านะครับ ก่อนจะเข้าห้องแสดงสินค้า เอ้ย หรือห้องแสดงศิลปะนะครับ ขออภัย หรือว่าจะมีสินค้ามาแสดงในอนาคตก็ได้ ถ้าลึกๆเข้ามานะ อาจจะสงสัยนะ ว่าห้องอะไรเป็นห้องลึกๆด้านในนะครับ จริงๆห้องนี้เป็น เอ่อ เหมือนกับห้องเก็บของนะครับ ห้องเป็นโกดังเก็บของที่มีการแสดง เอ่อ ศิลปะเรียบร้อยแล้ว หรือว่าก่อนการจัดแสดงนั่นเองนะครับ บริเวณนี้จะมีโถงค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผม ในโถงด้านหน้าถ้าใครเข้ามานะครับ จะเห็นเป็นท่อลมนะ จริงๆท่อลมชุดนี้ไม่ได้เป็นท่อสำหรับ อ่า ระบบ ปรับอากาศ เป็นท่อระบบปรับอากาศนั่นแหละ แต่ไม่ได้เป็นท่อแอร์ที่จ่ายความเย็นนะครับ เป็นท่อดูดอากาศนะครับ เป็นท่อแลกเปลี่ยนอากาศสำหรับภายนอกกับภายในนะครับ เพื่อรักษางานศิลปะนะ ไม่ให้เย็นเกินไปนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะทำลายงานศิลปะหรือมีความชื้นมากเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่องานศิลปะที่อยู่ภายในห้องครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นที่สองนะครับ ด้านหน้าถ้าเข้ามาในโถงเนี่ยฮะก็จะเป็นโถงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีบันไดอยู่ด้านขวามือนะ ซึ่งบันไดตัวนี้จะทอดยาวนะครับ ขึ้นไปถึงชั้นที่สองนะของตัวอาคารนะครับ ซึ่งชั้นที่สองก็จะเป็นในส่วนของงานจัดแสดงเปิดโลก The Open World ของเชียงรายเหมือนกันครับผม ซึ่งด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จริงก็มีห้องนะสำหรับการจัดแสดงนะ และที่สำคัญก็คือมีห้องน้ำนะ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นห้องน้ำ ถ้าจริงด้านล่างก็มีนะ ด้านบนก็มี แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะติดระบบปรับอากาศนะ นี่เป็นห้องเหมือนกับ คุยกันเสวนาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำที่ได้เตรียมไว้ ตรงชั้นสองนี้ด้วยครับผม ตรงบริเวณชั้นสองนอกจากห้องที่มีการติดเครื่องปรับอากาศเนาะแล้วก็สามารถเป็นห้องจัดแสดงได้ด้วยยังมีลานกว้างๆนะครับด้านนอกที่มองเห็นสนามบินหน้าเมืองเชียงรายนะครับและที่สำคัญก็คือมองเห็นทางเดินเชื่อมนะครับระหว่างหอคอยคู่นะสีดำกับสีขาวที่อยู่ด้านนอกอาคารเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะไปเดินข้าม สะพานเชื่อมระหว่างหอคอยทั้งสองฝั่งกันครับผม ภายในตัว หอสูงนะครับอาคารสูงทั้งสองฝั่งนะครับตอนนี้ติดตั้งสะพานเอ้ยโทษติดตั้งบันไดแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปนะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปให้สุดจนถึงชั้นที่สี่นะครับของตัวอาคารกันครับผมตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับอาคารจะเป็นโครงเหล็กนะบริเวณตรงนี้นะครับทางเดินก็จะเป็นบันไดเหล็กเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เดินตอนนี้อาจจะดู ลำบากนิดนึงนะยังไม่มีราวกันตกนะครับผมถ้ามาจริงอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะทุกอย่างก็จะน่าจะเรียบร้อยตอนนี้มีการติดตั้งเรื่องของโคมไฟนะมีการทาสีบางส่วนแล้วด้วยนะครับผม ตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนชั้นที่สี่นะครับของตัวอาคารแล้วนะครับจะมาถึงทางเดินเชื่อมนะระหว่างอาคารสีขาวกับอาคารสีดำที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งทางเดินเชื่อมนี่จริงๆก็คือเดินสามารถที่จะเดินจากสีขาวก็ได้ไปสีดำหรือว่าสีดำมาจากสีขาวก็ได้นะครับสลับกันนะครับในที่นี่นะครับบนที่ก็จะเห็น สนามบินเมืองเชียงรายนะครับแล้วก็จะมองเห็นวิวนะครับของเมืองเชียงรายแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบที่เห็นนี้เลยครับผม ถ้าเราอยู่บนทางเดินเชื่อมนะครับของชั้นที่สี่เราก็จะมองเห็นชั้นที่สามด้วยนะครับ ซึ่งชั้นที่สามเนี่ยก็จะมีลิฟต์นะอยู่ด้านอยู่ด้านโน้นนะครับที่เห็นเป็นตัวกระโดดขึ้นมาเดินด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องแสดงศิลป์เอ่อห้องแสดงศิลปะนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับผมเราเดี๋ยวเราลงไปนะครับแต่ตอนนี้ขอดูบรรยากาศแบบสามร้อยหกสิบองศาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือเราจะเดินขึ้นไปบนดาดฟ้านะจุดสูงสุดของตัวอาคารนะครับไปดูว่าบรรยากาศนอกจากจะเอ่อเห็นสามร้อยหกสิบองศานะครับตรงทางเดินเชื่อมแล้วเราจะมาดูว่าจุดสูงสุดเป็นยังไงกันครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาบนจุดสูงสุดนะของตัวอาคารฝั่งสีขาวนะครับมองเห็นทางนู้นก็จะเป็นตัวของอาคารชุดสีดำนะที่เราเพิ่งเดินข้ามทางเดินเชื่อมมานะครับก็ถ้าผมเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยที่ปล่อยว่างๆไปน่าจะติดเป็นกระจกนะสามารถที่จะมองเห็น ทิวทัศน์นะครับโดยรอบจากจุดนี้เหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะของตัว อาคารฝั่งสีดำนะว่าทิวทัศน์ด้านบนชั้นสูงสุดนะครับของตัวอาคารสีดำจะมีทิวทัศน์คล้ายๆกับตัวอาคารสีขาวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปทางเดินก็จะคล้ายๆกันนะครับแคบนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถที่จะเดินขึ้นมาจริงๆสองคนเบียดๆกันก็ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะขึ้นมามองเห็นวิวแบบที่เห็นอยู่ขณะนี้ครับผม พอเราขึ้นมาตรง ตัวอาคารฝั่งสีดำนะครับจะเห็นบรรยากาศโดยรอบฝั่งนี้นะจะมีภูเขาเยอะกว่านะครับจะมองเห็นภูเขาชัดกว่าผมไม่แน่ใจว่าภูเขาด้านหน้าจะชื่อว่าอะไรนะไม่รู้ว่าเป็นขุนน้ำนางนอนด้วยไหมนะครับแล้วตัวทางฝั่งไกลๆตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะฮะก็จะมีในส่วนของพระพุทธรูปนะองค์สีขาวองค์ใหญ่ๆอยู่ตรงนู้นชาวเชียงรายน่าจะทราบดีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า เป็นวัดอะไรนะครับ ตอนนี้เราลงมาบนชั้นที่สามนะครับ ซึ่งชั้นสามอย่างที่ดูจากด้านบนก็จะเป็นห้องกระจกนะ เป็นห้องกระจกแบบที่เราเห็นตอนนี้เราอยู่ด้านในนะครับ ยังติดกระจกด้านบนไม่เสร็จนะครับ ก็จะมองเห็นในส่วนของหอคอยคู่นะ เรียกว่าเป็นอาคารสอง สองหลังนะ ระหว่างอาคารสีดำนะครับ แล้วก็มีทางเดินเชื่อมนะ ระหว่างตัวอาคารนะครับ ไปที่อาคารสีขาวอีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งอยู่ในชั้นสามเนี่ยจะสามารถที่จะมองเห็นทั้งสองอาคารพร้อมกับทางเดินเชื่อมได้อย่างชัดเจนครับผม อย่างที่บอกครับ เราสามารถที่จะเดินนะครับ ข้ามไปข้ามมาระหว่างตัวอาคาร แล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่งได้นะ ไม่ต้องย้อนกลับนะครับ ก็คือว่าลงจากสีขาวไปสีดำหรือสีดำไปสีขาวก็ได้เช่นกันครับ อย่างที่บอกนะครับ บริเวณชั้นล่างนะ ด้านนอกนะครับ จะมีห้องน้ำคอยบริการคนที่มาใช้อาคารหอศิลปะที่นี่ด้วยนะครับผม อยู่ด้านล่างชั้นที่หนึ่งเลยครับผม ตอนนี้ที่นี่กำลังเร่งนะครับ ทำงานให้เสร็จนะครับ ตัวหอศิลป์จะได้ใช้งานในปลายปีนี้นะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมมาเที่ยวที่เชียงรายและดูงานศิลปะกันให้ครบทุกสถานที่รวมถึงที่นี่ด้วยนะครับผมเพราะที่นี่คือหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ